สวัสดีทุกคนนี่ลุงแมวเอง ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กับคลิปนี้ของลุงแมวด้วยนะครับ <laughs> ทุกคนครับ กิจกรรม Dog Days ของปี 2025 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้นะครับสำหรับคนที่งงว่า Dog Day คืออะไรนะ อันนี้เกริ่นคร่าวๆกันแล้วกันเผื่อใครมาดูคลิปนี้ แล้วก็เจอกิจกรรมนี้เป็นครั้งแรกมันคือ กิจกรรมฤดูร้อนนะครับของทางเกม Warframe เนี่ยซึ่งคนไทยหลายๆ คนเนี่ยสงสัยว่าฤดูร้อนอะไร นี่มันฤดูฝนแล้ว เออ ใช่ครับ ถ้าเกิดเป็นเวลาไทยอ่ะ ตอนนี้คือฤดูฝนครับ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศต้นกำเนิดของเกม Warframe ก็คือที่แคนาดา ณ ตอนนี้คือมันเป็นช่วงฤดูร้อนของเขา ซึ่งไอ้ Dog Days เนี่ยเท่าที่ลุงเข้าใจก็คือมันเหมือนแบบว่าคำเรียกวันที่แบบอากาศแม่งร้อนเหี้ยๆร้อนแบบร้อนโคตรๆอ่ะ ร้อนที่สุดแล้วของปีอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือ Dog Days นะครับผม ซึ่งก็ได้มีการจัดขึ้นมาเป็นเวลาหลายปี น่าจะประมาณ 6-7 ปีได้แล้วนะสำหรับกิจกรรมเนี่ย Dog Day ของเกม Warframe เนี่ยอ่ะสำหรับ Dog Days ในปี 2025 นะครับ จะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของมันไปพร้อมๆกันเลยครับ ไป ลุย อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ Event Changes หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในอีเวนต์นี้นะครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ กิจกรรมนี้มัน easy ขึ้นนะแล้วก็ เล่นสนุกขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ต้องมารอดูกันนะอย่างแรกเลยเขาบอกว่าไอเทมเก่าๆ ที่เคยเอามาในอีเวนต์ Dog Day เนี่ยก็จะถูกนำกลับมาขายในหน้ากากช็อปเช่นเดิมนะครับ โดยการใช้หน้ากาก pearl ซึ่งเป็น resource ที่ได้มาจากอีเวนต์นี้ในการแลกนะครับ ซึ่งหลายๆชิ้นเนี่ยก็ใช้หน้ากาก pearl ในการแลกลดลงนะก็คือลดราคาให้แหละ ก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่มาก็โอกาสที่คุณจะสะสมทุกอย่างได้ครบในอีเวนต์ในรอบนี้ก็น่าจะมีเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาครับบอกว่า คุณสามารถที่จะทำการเรียกว่าซอสเรียงไอเทมนะครับที่วางขายในหน้าร้านของหน้ากาก pearl เนี่ย สามารถเรียงได้เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ ใหม่สุดไปเก่าสุดอะไรเงี้ยก็คือสำหรับใครที่แบบมาเล่นแล้วแบบเฮ้ยอันไหนคือของใหม่ในปีนี้บ้างวะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ sort by เนี่ย latest addition เนี่ยได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม by price ได้ก็คือใครอยากเรียงราคาจาก สูงไปต่ำต่ำไปสูงอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ซอสตรงนี้ได้นะก็อำนวยความสะดวกแล้วกัน อันต่อมานะครับเป็นการ buff อาวุธปืนฉีดน้ำสงกรานต์นะที่แบบเคยกากๆที่แบบว่าโอ้ย ใช้งานแล้วมันกำหมัดเหลือเกินเวลาเล่นนะ เขามีการปรับ buff ให้มันใช้งานได้เรียกว่าดีขึ้นแล้วกันนะมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือเพิ่ม Magazine นะครับให้ใหญ่ขึ้นนะเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็เพิ่ม fire rate ทำให้ยิงได้รัวได้เร็วขึ้นนะอันแน่นอนเพื่อยิงรัวยิงเร็วก็ต้อง damage มาสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ damage ตอนนั้นนะแต่เป็น DPS ที่เกิดจากการกระหน่ำยิงอ่ะใส่ศัตรูก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วย Projectile Range น่าจะหมายถึงเรื่องของระยะกระสุนนะทำให้พุ่งไปโดนศัตรูที่อยู่ไกลขึ้นได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ เพิ่มระบบการ reload เข้ามานะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีเขาเรียกว่าไงระบบ perfect reload ก็คือถ้าเกิดเรากด reload แล้วมันจะมีตอนที่มันไอตัว reload วง reload มันไปชนกับตรงตำแหน่งที่เป็นจุดนั้นพอดีแล้วกด R อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะทำให้การ reload เนี่ยมันฟึบเสร็จในทันทีนะครับ ก็เรียกง่ายๆคือเป็นระบบที่ทำให้เราสามารถที่จะโหลดกระสุนเข้าอาวุธปืนฉีดน้ำได้ไวขึ้น แล้วก็เปลี่ยนระบบ ammo pool หรือว่าระบบเก็บกระสุนใหม่ คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้ากระสุนหมดอ่ะมันต้องไปเติมที่แท่นที่มันเป็นน้ำพุพุ่งขึ้นมาถูกปะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเติม กระสุนขึ้นมาได้แบบ Infinity แล้วนะครับ แต่ว่ามี magazine อยู่นะ ต้องเปลี่ยน mag อยู่แต่ว่า ammo pool คือ Infinity แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเก็บแล้วนะฮะ แล้วก็อันต่อมาก็คือ Lob Blobs นะครับ หรือว่าระเบิดลูกโป่งน้ำ อันนี้ได้มีการเพิ่ม damage ให้แล้วก็เพิ่มระยะของแรงระเบิด หรือว่าเพิ่ม AOE นั่นเองให้มันกว้างขึ้นนะ คือนี่ลุงบอกเลยว่าดีมากจากถ้าลุงไปลองดูมาก็คือ ถ้าโดนใครโดนปาใส่อะก็คือ one shot kill แน่นอนนะ damage น่าจะ 300 คงที่อ่ะโคตรแรงอันนี้ดีมากเป็นการปรับที่ดีมาก แต่ว่า จำนวนของลูกระเบิดที่เก็บได้ต่อครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะก็คือ 3 นะแล้วก็maximum ก็คือ 3 คือสมมุติว่าคุณมีเหลืออยู่ 3 ไปเก็บเพิ่มเนี้ยก็ยังได้ 3 อยู่นะ ต้องแบบ คือเก็บตอนศูนย์นะคุ้มสุดจะได้มา 3 ลูกไว้ปานะเอาไว้last shot หรือไว้ระเบิดแบบ instant kill ได้นะอ่ะที่เปลี่ยนไปของอีเวนต์ในรอบนี้ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับที่ดีนะเท่าที่ลุงไปเล่นมาก็ถามว่าสนุกไหม เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันไม่น่าเบื่อ ถ้าของเก่าที่แบบว่าโอ้ยมันต้องมาละเมียดยิงอะไรเงี้ยบางทีแบบ เรายิงมันยังไม่ตายแล้วมันยิงเราสวนกลับมาตายก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แถมให้อีกนิดนึงแล้วกันอ่ะอันนี้มันไม่ได้เขียนรวมกับตรงนี้ไว้ก็คือในบรรทัดนี้เลยนะเขาบอกว่า นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้มีการเพิ่มในส่วนของ ค้อนนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธ melee เข้ามาในโหมด Dog Day ด้วยนะครับ เป็น อาวุธ melee หน้าตาแบบเนี้ย <laughs> มันเป็นไอ้แท่งโฟมคือไอ้ตัวเนี้ยมันถูกออกแบบมา inspire ก็คือแท่งโฟมที่เอาไว้แบบ กอดแล้วลอยน้ำเอาไว้ฝึกว่ายน้ำอะไรเงี้ยเออเขาก็มาทำเป็นกระบองสองท่อนนะ แต่จริงๆแล้วมันคือ hammer หรือว่าค้อนนะครับ ก็คือเอาไปทุบได้เอาไปตีได้นะ เดี๋ยวได้เห็นกันเดี๋ยวลุงจะเล่นให้ดูว่าไอ้นี้มันดียังไงนะเป็นอาวุธ melee ใหม่ก็คือเอาเท่ากับว่าเรามีปืนฉีดน้ำมีระเบิดลูกโป่งน้ำแล้วก็มีไอค้อน <laughs> ค้อนโฟมนะฮะประมาณนี้โอเค นอกจากนี้นะครับเขายังมีในส่วนของ Floaty of Fury Alert นะครับหรือว่าเป็น alert ของสุดสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ของเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก็คือ จะมาให้เราทำเพื่อที่จะ รับหน้ากาก pearl ไปนะครับ alert ละ175หน้ากาก pearl นะสำหรับใครที่บอกว่าโอ้ยเก็บแต้มแบบขี้เกียจลงไปเก็บแต้มเบื่อแล้วก็สามารถที่จะมารอรายสัปดาห์ตรงนี้ได้นะ สมมติว่าคุณเก็บครบ4สัปดาห์เนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ว่า175คูณ4เป็น ตึ๊ดๆๆ3 700 700หน้ากาก pearl ถ้าเกิดทำครบอ่ะนะไอ้ส่วน 50K เครดิตหรือว่า 50,000 เครดิตเนี่ยอันนี้ลุงเฉยๆไม่เท่าไหร่ อ่ะใครที่แบบว่าอยากได้แบบไม่ต้องไปลงด่านแบบซ้ำๆเดิมๆเรื่อยๆก็สามารถที่จะรอลงสุดสัปดาห์ได้นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่าแต่ละภารกิจที่มันให้เราลงอย่าง Exterminate อย่างเงี้ยก็แป๊บเดียวก็จบแล้ว Mobile Defense ก็ประมาณ 5 นาทีเสร็จนะครับ Sabotage ดาวมาโอ้ยนี่แป๊บเดียว แค่ไประเบิดไอ้ระเบิดเสาแล้วก็ Shrine Defense อ๋อไอ้ของอะไรนะโคเมอันนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ประมาณ 5 นาทีจบนะก็ถือว่าภารกิจมันก็พอๆกับลงอันนี้เลยนะเนี่ยลงฟาร์มสแปมด่านหน้ากากไอ้ด่าน Dog Day อ่ะแต่อันนี้ การันตีว่าได้175หน้ากาก pearl แน่นอนนะครับคุ้มกว่าแน่นอนเนี่ย ฉะนั้นก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อใครที่อยากจะเก็บแต้มให้ไวขึ้นหรือว่าอยากจะสะสมไว้ไปใช้ของปีหน้าเพราะว่า ลุงจำได้ว่าทุกๆปีหน้ากาก pearl ที่เรามีอยู่ในตัว เวลาขึ้นปีต่อไปมันก็จะสามารถเอาตรงนี้ไปใช้ในปีหน้าได้เผื่อใครจะ stack ไว้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผม แล้วก็เขาโน้ตเอาไว้นิดนึงก็คือไอ้ภารกิจ Shrine Defense หรือว่าภารกิจป้องกันศาลเจ้าที่มา กับตัวโคเมเป็นครั้งแรกที่มาเป็น alert เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่า ยังไม่ได้ทำ quest นี้หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ยังสามารถเห็นภารกิจนี้ได้อยู่นะเท่าที่ลุงอ่านแล้วแปลนะก็คือมันจะขึ้นมาในหน้า alert ของหน้าต่างใน Navigator อ่ะไม่จำเป็นต้องไปเข้าผ่านตัวศาลเจ้านะครับประมาณนี้โอเค นอกจากนี้นะครับไม่ใช่นอกจากนี้ต้องบอกว่า แล้วก็ภารกิจ Dog Day ที่มานะครับก็เหมือนกับทุกๆปีเลยคือต้องทำ alert ไปทั้งหมด4ขั้นก่อนนะครับก็จะมีขั้น1 2 3แล้วสุดท้ายคือขั้น4ที่เป็นแบบว่าเป็นโบนัสโหมดก็คือสามารถที่จะมาเก็บแต้ม แบบเยอะๆจากไอ้โบนัส alert 4ได้นะครับผมก็ตามลำดับเลยนะอย่าง alert ที่1เนี่ยก็จะได้เป็นHydroid Community Gift นะครับแล้วก็เครดิต 50K นะครับแล้วก็ได้หน้ากาก pearl มาด้วยนะครับ10อันนะครับแล้วก็อันที่2นะครับเป็น Loki Community Gift นะครับ 50,000 เครดิตแล้วก็20หน้ากาก pearl เอ้ยไม่20ถูกแล้วหน้ากาก pearl นะแล้วก็สุดท้ายนะครับ alert 3ก็คือ ไม่ใช่อันสุดท้ายดิอันเกือบสุดท้ายนะครับ Nova Community Gift บวกเงิน 50,000 แล้วก็30 pearl นะครับแล้วก็สุดท้ายภารกิจที่4นะรอบแรกคือจะได้ Valkyrie Community Gift บวกกับเงิน 50K เอ้ย 50,000 เครดิตแล้วก็ได้โบนัสเป็น30 pearl ไปใช้ด้วยนะครับ ไม่ใช่จะบอกว่าโบนัส pearl ไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นด่าน Endless ที่เราจะลงเรื่อยๆอยู่แล้วคือ เวลาคุณจบด่านเนี้ยมันจะการันตีเลยว่ายังไงก็คือถ้าชนะเนี่ยคุณจะได้30 pearl แต่ว่าถ้าเกิดคุณฆ่าศัตรูได้อะคุณจะได้ Pearl เพิ่มขึ้น 2 หน่วยต่อศัตรู 1 ตัวที่เราฆ่าได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ assist kill สมมติว่าเราตีตัวนั้นน่ะไม่ตายแต่มีคนมา last shot เราจะได้ 1 หน้ากาก pearl นะครับ ประมาณนี้ โอเคอ๋อแต่ว่าชนะครั้งแรกก็ได้100หน้ากาก pearl โอเคอ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่ารอบต่อๆไปหลังจากจบรอบแรกไปแล้วคือได้ 30 pearl นะประมาณนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าว่าไอของรางวัลที่ลุงว่ามาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะเผื่อใครแบบยังไม่เห็นภาพนะ มันจะส่งมาใน inbox นะถ้าคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่างนี้ก็ alert แรกนะครับได้เป็นนี่เป็นรูป glyph ของ Dog Day Hydroid นะฮะแล้วก็ภารกิจที่ 2 ก็จะเป็นโลกินะครับ Community Glyph นะฮะ อันที่ 3 เป็น Nova นะครับ แล้วก็อันที่ 4 สุดท้ายก็คือ Valkyrie นะครับ เดี๋ยวคงได้ใครทำก็คงจะได้เห็นเองแหละว่าหน้าตาเป็นยังไงนะส่วนอย่างอื่นที่มันให้มาก็ตามนี้เลยนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเราทำเสร็จทั้งหมด ตัวของภารกิจเนี่ย3ภารกิจแรกคุณก็ได้หน้ากาก pearl มาทั้งหมด25 50 75เนาะอันนี้150แล้วก็ เท่ากับ250อ่ะคือยืนมาแล้ว250จบ alert 4อันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะประมาณนี้นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ reward ใหม่ที่มาในปีนี้นะครับมาให้เราแลกกันกับตัวละคร NPC หน้ากากที่อยู่ในเมืองซีตัสนะครับรายชื่อก็ตามนี้เลยแต่ว่าอ่านชื่อไปคงไม่เห็นภาพเนาะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงจะพาไปดูแล้วกันว่า item ใหม่ที่มากับ Dog Day ในปีนี้นะครับหน้าตามันเป็นจังไดนะแล้วก็เผื่อใครไม่รู้ด้วยว่าเฮ้ยทำภารกิจนี้แล้วมันมีให้แลกด้วยเหรอลุงต้องไปแลกที่ไหนอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยเมืองซีตัสดาวโลกนะครับเชื่อว่าทุกคนที่เล่น Warframe ไประดับหนึ่งแล้วน่าจะสามารถมาหาตัวน้องได้นะอ่ะเสร็จปุ๊บ Fast Travel ไปหาหน้ากากนะครับน้องหน้ากาก แล้วก็มาที่ตรงคำว่า Beach Toys นี่นะครับ โอเค ลุงเลือกเป็น New Ways นะก็คืออันใหม่ล่าสุดเรียงกันเลยนะไอ้ตั้งแต่ล่างขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือของเก่านะของเก่าลุงขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่าในปีก่อนลุงพูดไปหมดแล้วเอาของใหม่แล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะของใหม่น่าจะเริ่มจากบรรทัดนี้นะครับตรงนี้เลย Splash Down Sigil นะครับก็จะเป็นSigil ติดหน้าอกกับติดหลังนะครับนะแต่ว่าอันนี้มันติดแค่หน้าอกให้ดูนะเป็นรูปคลื่นเนี่ยเกี่ยวคือก็เท่ดีนะสวยดี สนนราคาอยู่ที่175หน้ากาก Pearls นะครับผม อันต่อมา Noodle Tron Hammer Skin นะครับอาวุธ melee ที่เป็นค้อนที่มาให้เราเล่นใน Dog Day อันนี้ก็เป็น skin ให้กับค้อน ของเราได้นะครับ สนนราคาอยู่ที่280หน้ากาก Pearls นะครับแลกไปใช้กับค้อนได้ทุกชนิดในเกมเลยนะ อันต่อมา Dog Days Flow in Mode นะครับเป็น emote ลำไทยเก๊กแล้วก็มีน้ำแตกออกมาจากมือ <laughs> มีน้ำพุ่งออกจากมือแล้วกันนะเรียกน้ำแตกก็ไกลอยู่ สนนราคาอยู่ที่250หน้ากาก Pearls นะครับผม อันต่อมาเป็น Dog Day Hang Loose อันนี้แลกได้ไม่จำกัดนะฮะแต่ว่าสนนราคาอยู่ที่อันละ175หน้ากาก Pearl นะเป็นโปสเตอร์ของน้องยาเลลี่กำลังไถเซิร์ฟอยู่แล้วก็ข้างหลังเป็นใครวะนะกำลัง ขี่ห่วงยางอยู่เหมือนจะเป็นซาลีนหรือไม่ก็โนวานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Aqua Heart Emblem นะครับ เอ้ย Aqua Heart Emblem <laughs> ไปอ่าน Heart อีกละ Aqua Heart Emblem ก็เป็นที่ติด Emblem ติดไหล่นะครับเอามาไว้แบบเป็นแบบ mini heart ติดข้างๆง่ายเผื่อใครอยากไปแต่งตัวผู้หญิงให้มันน่ารักแอ๊บแบ๊วอะไรเงี้ย ก็สามารถแลกไปได้ราคาส่วนราคาอยู่ที่ 75 หน้ากาก pearl ต่อ ไม่ใช่ต่อชิ้นดิก็คือชิ้นเดียวใส่ได้ทั้งสองข้างเลยนะก็คือ 75 หน้ากาก pearl ก็คือจบสองข้างเลยนะอ่ะประมาณนี้ส่วนชิ้นอื่นๆราคาอะไรยังไงก็ไปดูกันเองแล้วกันนะเพราะว่าลุงขี้เกียจพูดแล้วเดี๋ยวพูดแล้วมันจะยาว <laughs> มีฉากถ่ายรูปอะไรด้วยนะของเปรี้ยวก่อนเอาเป็นว่าของเปรี้ยวเก่ามันมากลับมาให้แลกหมดเลยนะ อ่ะโอเค หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในปีนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้ไปยังมีเวลาเหลืออยู่นิดนึงนะ ลุงจะลงไปเล่นให้ดูก่อนว่าวิธีการเล่นต้องเล่นยังไงเนี่ยอ่ะ สำหรับคนที่มาเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะอย่างก่อนอื่นเลยให้คุณทำการเล่น alert ตั้งแต่1 2 3 ไล่มาจนถึง4นะครับก็คือ1เนี่ยให้ชนะด้วยสกอร์25อย่างน้อยนะครับอันที่2ก็ชนะด้วยสกอร์25เช่นกันนะครับ อันที่3เนี่ยต้องชนะด้วยสกอร์น่าจะ50มั้ง50รวมกันนะให้ถึง50อ่ะถึงจะชนะถึงจะถือว่าผ่านนะ แล้วก็สุดท้ายก็คืออันนี้ เหมือนจะ100มั้งครั้งแรกคือ100น่าจะ100แหละแล้วก็ถ้าเกิดจบแล้วก็คือชนะเลยแล้วหลังจากนั้นก็มาให้มาเล่นภารกิจที่4วนไปเรื่อยๆเพื่อเอาแต้มนะเดี๋ยวลุงจะเล่น repeat ให้ดูแล้วกันว่าต้องเล่นยังไงจริงๆไปเล่นเป็นตี้อ่ะ มันจะโอเคกว่านะให้ช่วยกันแต่ว่าลุงอยากโชว์ให้ดูว่าโซโล่ก็ผ่านได้แล้วก็ไม่มีใครมาแย่งด้วย <laughs> ให้ดูว่า trick เป็นยังไงนะครับกับการเล่น สำหรับปีนี้ถึงแม้ว่าเขาจะรับ buff ปืนสงกรานต์มาให้มันแบบว่ายิงแบบรัวๆอย่างนี้ได้แต่ลุงพูดเลยว่า มันไม่ทันแดก reload โคตรนานนะลุงแนะนำว่านี่นะครับสลับกด F ค้างเปลี่ยนเป็นอาวุธ melee นะแล้วก็ใช้ค้อนนี่แหละนะครับ ทำการ Heavy Slam แม่งเลย ตูมนี่ ตูมตายเห็นไหม <laughs> แล้วก็นี่ถ้าเกิดเจออันนี้เมื่อไหร่เก็บมาเลยนะครับ อันนี้คือโคตรดี เปลี่ยนเป็นระเบิดน้ำนี่เห็นไหมทุกตัวโดนระเบิดน้ำทีก็คือแตกพ่ายหมดนะครับผม โอเคตรงไหนอีก เอ๊ะถ้าเกิดมาน้อยมาคนเดียวมันจะมอนเกิดน้อยลงเหรอใช่ปะวะ ทำไมลุงเหมือนไม่ค่อยเจอมอนเลย <laughs> ช่างมัน ดีแล้วแหละอ่ะโอเคอันนี้จุดที่ลุงชอบมาตั้งแคมป์อ่ะอยู่แถวๆนี้นะเพราะว่ามันจะมีเอ้า เอ้ยลุงจำได้ว่าอยู่ตรงนี้นี่หว่าไอจุดที่มันสปอนไอเนี้ยลูกโป่งน้ำอ่ะชิบหายละ แต่เอาจริงๆก็ใช้ค้อนเนี่ยแหละนะง่ายสุดนะครับเจอหน้าใครก็ทุบมัน ทุบ บางตัวต้อง2ทีนะบางตัวก็ทีเดียวตายนะครับ ก็ทุบไป ยังไงก็คือถ้าเกิดเราสกอร์มากกว่ามันอ่ะแค่1แต้มแล้วก็ถือว่าเราชนะแล้วนะครับนั้นตายไปก็ไม่ต้องกลัวนะตายก็แค่รีเกิดใหม่แค่นั้นเอง เกลียดหาลูกโป่งน้ำละ อย่างนี้แหละง่ายดี แสดงว่าลุงว่ามันน่าจะนี้เนี่ยเลยแต่ลุงกดแท็บดูก่อนจริงๆด้วย เล่นคนเดียวแม่งเจอแค่3ตัว เพราะฉะนั้นลุงแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือไปลงแบบเป็นตี้อ่ะจะคุ้มกว่าเพราะว่าพอมอนเยอะปุ๊บบางทีเวลาเรามีระเบิดลูกโป่งน้ำแล้วมันลากมอนมาแบบใกล้ๆกันประมาณสัก 4-5 ตัวระเบิดทีนึงเอ้ยหน้ากาก pearl เด้งแบบชิบหาย แต่แบบนี้มันก็ชิลดิ การันตีเลยว่าถ้าคุณแบบเล่นอย่างเงี้ยตลอดอะแล้วก็แบบไม่อู้นะอย่างน้อยสุดอะ ต้องมี30คิวอะ30คิวก็คูณไป60แต้มบวกกับ30หน้ากาก pearl พื้นฐานที่ชนะก็เป็นเท่าไหร่90อย่างน้อยต้องรอบละ90อะ รอบละ90ก็ชิวๆสบาย โอเค ประมาณนี้ โอ้ยเหี้ย ประมาณเนี้ยคือมันก็จะว่าไงดีก็เป็นภารกิจที่ ดีนะแต่มันก็น่าเบื่อพอสมควร คือถ้าใครที่แบบว่าเล่น มาตลอดทุกปีอ่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหปีนี้ไม่ง่ายจริงนะแต่ว่าใครที่แบบเพิ่งมาเล่นปีนี้ปีแรกอ่ะโอเคมันง่ายแหละแต่ว่าคุณต้องเก็บแต้มเพื่อซื้อของทุกอย่างที่มันมีขายในร้านก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าลุงว่าเป็นไปได้อยู่ เล่นเราสักวันละประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมงเพราะกิจกรรมนี้เหมือนจะอยู่ประมาณเดือนนึงเลยอะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงต่อวันลุงตีไปอะก็ว่าประมาณสัก4รอบแล้วกันบวกลบเวลาเข้าออกด่าน4รอบรอบละ90นะค่าเฉลี่ยนะ90แต้ม90แต้มคูณ4 9 4 36 360โอ้ลุงว่าได้เดือนนึงก็ไอ้10วันก็ 3,600 ละ ใช่ไหม30วันก็ 9,000 โอ้ยแลกได้สบายไหลหมดทุกอย่างอะ แต่ถ้าใครฟิตจะเล่นทีเดียวจบก็ได้นะครับไม่ว่ากันอันนี้แล้วแต่ความ ฟิตของแต่ละคนนะ จำได้ว่าลุงไปเล่นแบบ โอ้ยเหี้ย <laughs> ปัญหา ไปเล่นแบบว่าเป็น public เงี้ย ได้คิวเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเวลาเราตีมันให้ตายใช่ไหมมันก็มีคนมาช่วยซ้ำได้เรากัดเราจะตายน้อยลงมีคนมาซ้ำอย่างน้อยคือคุณต้องคิดอย่างนี้เราทุบ1ทีเราได้1แต้มแหละเพื่อนมาทุบโอเคมันอาจจะ last shot เรามันได้2แต้มไปแต่ว่าเราก็ได้แต้มอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องกลัวตายไงก็ได้ค่าเรื่อยๆเหมือนกันถ้าเราไป last shot เพื่อนเราก็ได้แต้มเหมือนกัน ดังนั้นก็แต่เอาจริงๆก็ พยายามอย่าไป last shot เขาแล้วกันมันน่าเกลียดแต่ว่าถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็ ขอบคุณในใจไปแล้วกันขอบคุณนะอะไรเงี้ย ประมาณนี้ โอเค อีก50วินาที เหนื่อยจัดประหลัดคิกเอ้ยประหลัดบอก จริงๆถ้าเหนื่อยอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราแต้มห่างแล้วเราจะปล่อยมันจบเลยก็ได้นะปล่อยไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวให้มันเวลาหมดแล้วจบลงอะไรเงี้ยแต่ว่า ไหนๆก็มีเวลาเหลือก็เล่นๆไปนะเอาแต้มเอาเติมไป ก็ alert ยังไม่มาเนาะโอ้ย คือถ้ามันแบบ one shot ได้อะมันจะเป็นอะไรที่โอเคมากคือภารกิจ alert 1 2 3อะ one shot ได้นะ แต่ภารกิจ4อะเหมือนมอนมันเลื่อน300อะมันไม่สามารถ one shot ได้อะต้องติดคีย์ถึงจะ one shot ได้ ถ้าไม่ติดคีย์ไม่ one shot ถ้ามันทีละตัวอย่างเงี้ยโอเคได้อยู่เพราะว่ามันไม่สวนเรา แต่ถ้ามันมา2ตัวขึ้นไปเงี้ยมันก็จะเฮ้ยมึงตีเพื่อนกูเหรอ ทุบแม่งเลยเฮ้ยจังหวะนี้เราได้แต้มอยู่นะ คือถ้าเกิดเจอมอนก็ทุบเลยจังหวะที่มันยังไม่แบบนับเขาเรียกว่าไม่ตัดเข้าฉาก cutscene อะ ยังได้แต้มอยู่อ่ะ35ทันปะวะ เออไม่ทันละ35ตาย5ก็เท่ากับเท่าไหร่35คูณ2เป็น70 101พอดีใช่ไหมอุ้ย106อ๋อแปลว่าไอ้จังหวะที่มันไม่นับแต้มต่อแล้วอะที่มัน cutscene ไปแล้วอะ แล้วเราฆ่าเราได้หน้ากาก pearl มันก็ยังนับอยู่เห็นไหม ตีแบบ5นาทีแบบเห็นไหมอย่างลุงตายบ่อยอยู่ก็ยังได้106อะถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม Dog Day ในปี 2025 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันมากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคือลุงพูดตรงว่ายังไงมันก็ไม่สนุกหรอกเพราะว่ามันก็คือสุดท้ายมันก็คือมาฟาร์มแต้มน่าเบื่ออยู่แล้วแต่ว่า รับประกันได้ว่ายังไงก็สนุกกว่าปีที่แล้วที่มันแบบใช้ปืนแล้วแบบกำหมัดอ่ะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมไปทำกันเด้อกิจกรรม แบบคลายร้อนของเกม Warframe ที่อาจจะทำให้คุณหัวร้อนนิดหน่อยนะฮะแต่ก็นั่นแหละของแฟชั่นมันก็ดูโอเคอยู่น้อยก็อิฟเมล่าห่วงยางเอามาใส่ให้มันเข้ากับเทศกาลก็โอเคนะอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันแล้วกันยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะฮะไปแล้วจ้าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนเจอกันครับเย้